สวัสดีครับ ผมบอล My E อยู่ในเกม Lost in Play กันอีกแล้วนะ ใช่ Lost in Play เช่นเคย ตอนนี้มา อี พี ที่สามแล้วนะครับ Oh yeah เย็ดโด เอาละเมื่อกี้เขาบอกสองพี่น้องว่าหาทางกลับบ้านกัน part ที่แล้วคือเล่นเล่นเขาไปจนหลุดในโลกของนิทาน แล้วก็ <coughs> ออกมาได้ก็กลายเป็นว่าหลงทางซะงั้น ถ้ายังจำผมได้ เอาละหาทางกลับบ้านอะไรเป็ด เป็ดอะไรเมื่อกี้เห็นว่าเออหมากับแมวก็ไล่มาถึงนี่เลยอะ
Alimony bidi.
ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพลงอ่านนี้ อืม อะไรอ่ะ เอ๊ะ ต้องการพิซซ่า พิซซ่าล่ะ พิซซ่าอย่างงั้นเหรอ ที่แน่ๆ ตรงนี้มันเหมือนคำใบ้อะไรสักอย่างเลย อืม ลอง สีเขียวสูงสุด เออ สูงแค่นี้เลยเหรอ นี่ก็สูงประมาณนี้ สีน้ำตาล เออ สีฟ้าเตี้ยสุดแล้วกัน ปึ๊บ โอเค สีน้ำตาลประมาณไหนวะ สีแดง โอเค ถูกต้อง ได้เป็ดมา เอาเป็ดมาทำอะไร เก็บมาก่อนให้แน่เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ อืม เราคุยกับคนนี้ บ้านฉันอยู่ไหน <laughs> ต้องใช้เป็ดสามตัวนะ ไม่ดิสี่ เออ ขนมปังนี่ทำอะไรวะ ขนมปัง เซรูอะไร ภาษาอะไรไม่รู้ละ น่าแปลว่าร่วมช่วยกัน เออ ปลากำลังกินขนมปังอยู่ งับ ตัวขนาดนี้ดูซ่าปลาตัวเดียวไม่อิ่มแน่นอน ดูทรงละ ดูละ ตรงนี้มีอะไร เอ๊ะ เมื่อกี้เห็น ตื่นดาวิเศษอะไร ตื่นอะไรนะ ตื่น อะไรตูตา ตู เอาไว้ดิ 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 บอกว่า บอกว่ามา โมฟกดไม่ติด รอรอรอ ตูตาวิตีวิแกะ อะไร อะไรบนนั่นน่ะ นกพิราบนี่ก็ดุจังวะเฮ้ย เดี๋ยวจับย่างให้หมดเลย ตู้โทรศัพท์มันต้องใช้เหรียญไม่ใช่อ่ะ นั่นไงจริงด้วย มันเงินไม่มีเงิน ไอ้ที่อยู่ติดต้นไม้จะนั่นจะเป็นเหรียญแน่ๆเลย ถังขยะ เห็นตั้ง อืม อาบิซูรุสะภาษาอะไรว่าใครรู้คอมเมนต์หน่อยดิ รัสเซียวะไม่แน่ใจอ่ะ อืมเอาอะไรยังไง ดูสิขนมปังทำอะไรได้ ขนมปังทำอะไรได้อ่ะขนมปงขนมปังทำอะไรได้ ลองคุยกันอย่า เป็ดอยู่ที่ไหน เป็ดอยู่ที่ไหน เอ่อเป็ดอยู่ในกระเป๋านี้นี่นะ อะไรอ่ะ แบบวิว อือหือ อืมผมจะ ไล่ตามคนร้ายแล้วคนร้ายแย่งกระเป๋าไว้ได้แต่ก็ลอกออกไป เออฮะขอดูก่อน กระรอกปีน กระรอกปีน ไม่ใช่ปีนตามกระรอกไปแล้วก็ กระรอกถอยเออออก โจร โจร โจรขโมยกระเป๋าไปแล้วก็หนีไปขวานน่ะ ได้จับกระรอกที่แย่งกระเป๋าได้ยินเสียงอะไรจิบจิบ หรือพิราบ แกรก ขวานสับแล้วก็ร่วงลงมา แล้วก็ยัดก็หล่นมายิงกระเป๋าได้สำเร็จ อืม โอเค น่าน่าจะเรียงตามภาพเลยมั้ง ก็ อันนี้ก่อน เริ่มจาก โจรขโมยกระเป๋า แล้วก็ ช่างมันเถอะ เริ่มจากโจรขโมยกระเป๋าเป็น รูปเอ่อกี่เหลี่ยมวะนั่นอ่ะ เออเอาไว้ว่าหลายเหลี่ยมแล้วกัน แล้วก็ ไปต่อไปเป็นข้าวหลามตัด แล้วก็ต่อไปเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นขวานแล้วก็เป็น เอ้ยขวานก็เป็นวงกลมนี่แล้วก็เป็นพยาบาล สามเหลี่ยมข้าวหลามตัดหัวใจ วงกลมพยาบาล ถูกต้อง แล้วขนมปังไว้ทำอะไรอ่ะ เป็ด เป็ดเอาไว้ให้อันนี้สี่ตัว อะไรอยู่ อะไรวะนั่น ใครเอาไป เออ ที่หนีบ ไปทำอะไรในถังขยะวะนั่นอ่ะ อีเลย <laughs> กางเกงใน เออ ไม่ทำตาท้องเสียไม่แปลกละ แล้วขนมปังไม่ทำอะไรอ่ะ เอาให้นกกินได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่แน่ๆเราได้ที่หนีบผ้าไปละ เห็นถังขยะเมื่อกี้ไหม ผมคิดว่า ผมว่าต้องใช่แน่ๆ นี่ไงถูกต้อง ปึ๊บ อือ เรากระดาษร่อง เป็ด โอเค โอเค ที่ ที่หนีบ อันนี้คือการกดเฉลย ต้องกดค้างเพื่อการทำการเฉลย แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังพอปิดแต่ยังแก้เองได้อยู่ พิซซ่า ตรงนั้นมันน่าจะเป็นเหรียญนะ อะไร มีแค่สามฉาก กดอะไรได้ไหมแถวนี้ ปึ๊บ ไม่ใช่ อืม ขอต้องการปิดห้ามรบกวนหน่อย ผมปิดไม่ดี ปึ๊บ เออ โอเค เอาไปแดกได้พวกนกเวน แล้วก็ไปเอาเหรียญมา อยู่หัวหนึ่งตัว โอเค มีเหรียญแล้วก็ไปหยอดตู้โทรศัพท์ซะ อืม อะไรอ่ะ กดเบอร์เลยอ่ะ เดี๋ยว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 เรายังไม่รู้เบอร์พิซซ่า เดี๋ยวเบอร์พิซซ่า เบอร์พิซซ่า ถาดนี้หรือเปล่าวะ นี่ไง เบอร์พิซซ่าหนึ่ง สองสี่สี่สามห้า เบอร์พิซซ่าก็คือ คือแป๊บหนึ่ง รับก่อน หนึ่งสองสี่สี่ สามห้า จะสั่งหน้าอะไรดีครับ หน้าแรกเหรอ เอ่อ ฮะ ปะแต่ หน้าอะไร ดูกันมา ไม่รู้อะ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ เมื่อกี้มั่วจัด ทำไมล่ะฮู ว่าแต่ขับมาจากตรงไหนวะเฮ้ย ฝั่งซ้ายสุดมีแม่น้ำ เอาไป ใช่พิซซ่าที่แกต้องการหรือเปล่า เอาไป ผมว่าไม่น่าใช่แบบนี้ เอ๊ะ แต่ดูเหมือนว่า ตรงนี้จะบอกหน้าอยู่นะ มีเห็ด อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ ไม่รู้ลูกอะไร น่าจะมะเขือเทศวะ แล้วก็ผัก โอเค โทรสั่งใหม่ โอเค เราเดี๋ยวเราจะ เห็ด มะเขือเทศ เออ ชิบหาย ผิด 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 ผิดแล้ว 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 ไม่ใช่ละ ผมกดเร็วไปอ่ะ มันต้องรอพูดเสร็จ ต้องให้ตัวละครพูดเสร็จก่อน แล้วก็ คือเหมือนเวลา พนักงานเพิ่งตื่นหรือไงวะ แล้วก็มาทำงาน ไม่โดน ไม่โดน เอ่อ เจ้าของผู้จัดการด่าหรือไงวะ แต่งตัวแบบนี้ มาถึงดูกางเกงอ่ะ มะเขือเทศ ก็ไม่เอาหน้า ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ คือมันนี่ละ ปุ๊บ ปึ๊บ ใช่ป่าวะ <coughs> อืม ใช่เลยยำ เอาเป็ดมา อยากรู้ใคร อยากรู้ อืม ปึ๊บ เอาไป โยนลงน้ำ โอเค กติกาก็คือต้องเอาธงกลับให้ได้ แล้วก็ เอาเป็ดสี่ตัวนี้เข้าเส้นชัยด้วย เราสามารถถ่ายโอนพลังงาน ให้กับ ให้กับเป็ดตัวอื่นได้ เออ ผมลืมบอกไปนะครับ ขอไปเสียงรบกวนหน่อยครับ บ้านผมก็กำลังเลื่อยไม้อยู่แถวบ้านผม แล้วไม่มีห้องเก็บเสียงก็ลำบากประมาณนี้แหละ โอเค งั้นก็ตามไป ไม่รู้อะ ถ้ามีเสียงเครื่องเลื่อยเลื่อยยนต์ แทรกเข้ามา อืม โอนพลังงานไป ปึ๊บ ผมว่าน่าจะแห้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่ ผิดละ ไปไม่ถึงอ่ะ มันต้องแบ่งยังไง เอาใหม่ ผมว่านี่ขอข้ามเลยดีกว่ามัน เกินไป โอเค แพทเทิร์น โอเค ตรงนี้ให้ได้ห้าสิบ โอเค คำใบ้เขาบอกประมาณนี้ ขึ้นไป โอน โอน ปึ๊บ ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วขนาดบอกคำใบ้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ เกือบถูกเกือบถูก เมื่อกี้เกือบถูก เป็ดสองตัวนี้ตามประกบ ผมว่าไม่ใช่ โอเค ขออภัยเสียงรบกวนด้วยครับ เกลียดรถท่อดังเป็นบ้าเลย ปึ๊บ โอน โอน ปึ๊บ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ใคร ใครเห็นดูคลิปนี้ก็สามารถตามตามได้เลย โอเค ปึ๊บ ได้ธงมาแล้ว เออ แพ้แล้วพานเลยนี่หว่า วิ่งนี่รออะไร โอเค เช็คเวลา เอ้า โจร ไอ้ตุ๊กซ่าพิซซ่าเป็นโจร โอเคผมเอาไปแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดทืบไลค์ subscribe ด้วยแหละ บ๊ายบาย